ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะกลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ก็ยังคงอยู่ภายใต้ภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปพัฒนาพื้นที่ชุมชนของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังถึงภารกิจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับรายการคุยข่าวเช้าผ่านช่องทาง YouTube Channel ค่ะ มาค่ะวันนี้เราจะลงไปในพื้นที่ใดนะคะ เชิญติดตามรับชมค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานี ให้การต้อนรับพันเอกสุภเลิก จันจาวิจักรรองนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกบรรเทาสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และคณะลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ของสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยเข้าตรวจเยี่ยมกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กลุ่มสายบุรี พร้อมกันนี้ได้พบปะกับสมาชิก เพื่อสอบถามถึงข้อปัญหาต่างๆ ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากลุ่มสายบุรี บ้านช่องเขต ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พันเอกโยธินรัตตเสรี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนำชุดตรวจนะคะสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ตรวจติดตามแผนงานโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน และงานเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โดยมีพันเอกสุภเลิกจันจาวิจักรนะคะเป็นหัวหน้าชุดตรวจ ณ พื้นที่ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิริน และตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ